แพ้
พี่ต้นจังหวะ
ป้อง
จะอ้วก
เอาบ้าทั้งหมด
เตรียมเพลง
หนึ่งสองสาม เอ
ลืมแล้วเต้นยังไง
เพลงตีมครับ
เพลงตีมเพลงตีม
เต็มเต็มเต็ม บวบบบวบบวบ อันนั้นเป็นอะไร นี่อันนั้นเป็นอะไร
ไทยมัน
น่ารักอ่ะ
เรามีหางด้วย ขาลั่นด้วยดิ
อุ้ยของเธอใกล้อ่ะของฉันถึงแล้วนะ
มันจะใกล้กว่าแหลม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 
เพลงตีมเนี่ย
เพลงตีมก่อนเพลงตีมก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อ
เพลงตี
เอาเพลงไปเสียบลูก
สินดิ
เอาเพลงไปเสียบ
เพลงติมเพลงติมนี่
ออมสิน ติดไวเลสกลับบ้านด้วยนะ ติดไวเลส เรียบร้อย
ซ้อมเพลงติมนี่
เพลงติมเพลงติม
ยาย
ใส่เอว
ยาย
เอวหวาน
แล้วแม่ชีคนไม่กินไหนละ
ตึกแล้วตึก ตึกปุ๊บผมงอกเลย
ให้ใครร้องตรงนี้ป่ะฟัง
นี่ไงไทยเรา
มาแล้วไงกลับมาแล้วคนนั้นโอ้ยโทษ
ไม่ใช่ไหม
จะเป็นยังฟ้าไฟ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
blocking เลยเหรอคะ
บล็อกเลยก็ได้
ฮะบล็อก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 ชอบไหม
เข้าบล็อกเข้าบล็อก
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 เอาไหมพวกมือชีแบบนี้ไหม
นิดเดียวนิดเดียว
บอก
เอาใหม่ครับ
เอาไหมเอาไหม
อะไรอ่ะ
เครื่องหนูว่าลูก
บนทาง
อุ้ยบูชี
ขัน ขันเลย
ฮะ
อะไร
What
What
อะไรเฮ
ปิดไฟเลย
โอ้
เอาหมวกขึ้นด้วยไหม
หลบเสียงไม่ออก
ใส่จนหัวพัง
พี่สาวต้องใส่หมวกเหมือนน้อง
ยังไม่เจอ
คือน้ำลายทีนึง อ่ะ
คือว่าเห็นกระจกซอยขนจมูกเลยนะ น่าจะซอยขนจมูกด้วยนะ
signature
ซอยขนจมูกเปล่าเอาไว้หาแบบยากความ
ชื่อเหมือนกันแล้ว
งงงงงงง
หนูมันเรื่องแมลงมัน กระรอกเบย
กระรอก
บุยบุย
เอายัง
สักที
ฮะ
สักครู่ ฉี่
ไม่ปวดฉี่ค่ะ
นี่พี่นั่งเหมือนแม่
ให้คุณยายไปฉี่ก่อนแล้วแม่
เอาไทยไปไปฉี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
อย่าไปอย่า
พี่ด้วย
ได้แล้ว
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
หนังเรื่องสีแพร่งที่มียันอ่ะ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ใส่หมวกมา
เฟรมไหนละเฟรมน่าจะวาดง่าย หรือเปล่าวะ
ใส่แค่เพลงเดียว
ใส่เอาให้เหมือนน้อง
ยุ่งยุ่งอ่ะ
เป็นอลิเชีย
เอ้ยใกล้ใกล้อยู่ใกล้อยู่ได้อยู่
ได้แล้ว ค่ะ
ยุ่งยุ่ง
แล้วร้องไง
หน้ายาวไปไหม ครับ ยังไม่มีตัวเลย
ยายไปฉี่
ยายฉี่ไม่ค่อยได้
เปิดทวาร
บาดอ่ะ
อย่าสิไทยฟินเลยเห็นไหม
เอาอีกแล้วว่าจะหน้ากลมอีกแล้วหน้าจะเรียว
โอ้โหเรียว
ปากไม่ใหญ่ขนาดนี้เอาให้จมูกดีกว่า
ไม่ได้แต่งขนาดนี้
ให้ปิดตัวทำไม
ใครจะสู้พี่ได้
สวน เจาะหูเจาะหู ข้างซ้าย
อย่าลืมซิว เป็น signature เฟรมแล้วก็วาดนี่ไงเหล็กดัด
เยอะกว่านี้คิ้วเยอะกว่านี้
ต้องมีผักติดด้วยนะ
มีผักติด แล้วก็
เราชอบมาก
มี question mark ว่าใครนี่
อะไรนี่
ตาโต
เอาออกได้ไหมมันน่าเกลียด
ตีกาตีกาตีกา
นี่ท่าวาดของไทด์เหรอ ถ้าจะฟินขนาดนี้แล้วก็
เอาไฟด้วยไปใต้ตาข้างซ้าย
ไปใต้ตา
อ่ะทุกคนหันมาสิหน่อย
หันทางนี้หน่อย
หันมาทางนี้ หันมานี่ หนึ่งสอง สาม
แล้วทำไมพี่เฟรมน่ากลัวมากค่ะ
ครับ
อุ้ยใครปากเบิ้ลเบิ้ล
ครับ โอเค
เบิ้ล
ยายมาแล้วเริ่มซ้อมได้แล้ว
ยายยาวมากหลายคนหนึ่ง
มาแล้ว
ไม่ทัน
ยายไปชิงชิงมา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนี่ยทุกคนรอพี่คนเดียวเลย ไม่ต้องรีบ
รู้สึกกดดันเบา
ไม่ต้องรีบลูกครูหมดเวลาแล้ว
เอาเลยนะ
พอเดินออกไปเดินออกไป
เอาเยี่ยมแถวก่อนไหมไปเลย
ไปเลย
ชอบ blocking ด้วย
ไป
ฟินฟิน
ปากจะยืดเลยนะแล้วก็
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรค ขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ผิดตัวขอโทษครับ
บนทางเดินที่ดูยาวไกล
ไปร้องโน้ตเดียวกันทำไม
กายและใจ ยังคงเดินไป
เราก็เอ๊ะ เอาใหม่สิ
จะไม่มีวัน
เอาใหม่
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ไหนที่ หลังกลับ
เวลาเขาเรียกให้ stand by stand by
ไปร้องกับชาว บ้าน
stand by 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 ของ
ฝันยังไกลแค่ไหนจะไกล
ช้า ของชานี่ ของแพรวี่
ชานิ
ของผมล่ะครับ
กับแพรวี่
ชานี่กับแพรวี่ เอาใหม่เชื่อ
แล้วเต่าล่ะ แล้วเต่าอ่ะ
เต่านี่
อย่ามาจับ
โทนี่เหรอโทนี่ พลัง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้
สักเท่าไร จะกายใจ
ยายเป็นไรมาก
ยาย
ให้ดังฝัน
แล้วแบบหายไป2 วิอ่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปคุยคว้าเอามาดึงใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน
ให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ปลายทางในวันนั้น
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
สักวันต้องมีวันนั้
ฝันไม่เคยไกลเกินใจ
น ของคนอย่าง ฉันจะให้ฝัน
ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน I can't be fantasy.
เสียลมบ้าง
I can't be fantasy.
อยากจะถามคนเดียวว่าไหวป่ะ
Academy Fantasy.
อ๋อท้าย
พรุ่งนี้ได้นะ
ไหวปะเนี่ย
ลืมแล้ว
ซ้อมกันด้วยนะช่วยซ้อมกันด้วยนะจ๊ะ
ช่วยซ้อมทงท้ายชัด
เพลงเต็มนะ
เต็มนะ
พี่เจมส์นะพี่เจมส์ร้องให้ฟังหน่อยค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน
มีเป็นไงได้
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะเป็นคนดัง
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
จะย้วยไปไหนล่ะ
ไม่ต้องร้อง
ใจถ่ายกับต้น
ไป
เพราะว่า
เกมยังไม่ฟิน
เสียงแตกมาไง
ว่าผมต้องซ้อมให้เสียงไม่หาย
ก็ไม่ต้องซ้อมแล้วร้องได้แล้วนี่
สอง
ไม่เห็นนะ
ก็ร้องธรรมดายังไม่ต้องแตก
เสาอ่ะเออท่านอา
ไม่แตก
ช้างนี่นั่นแหละนั่นแหละเล็งไว้หนึ่งสอง
ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ร้อง
หนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งสอง
ไม่เคยผิดหวังเลย
เสียใจนิดหน่อย ครูไม่เคยหวัง
ระดับ
โอ้ยหล่อ
พี่หล่อคนเดียวเพสลี่
เป็นไงวะพี่ต้น
เอาใหม่อีกรอบ